เร็วๆทำไมไม่วิ่งเข้ามาทำไมแบบไม่รีบวิ่งเข้ามาเนี่ย
ขอพูดสองคำได้ไหม
ว่า
คนเลว
<laughs> เร็วๆสิ
เหยับดิเหยับดิ
โอ้ย
ให้พี่ได้เดินสะดวกบ้าง
เนี่ยพี่ก็เดินหน่วยหน้าอยู่นั่นแหละโชว์ความหล่อแจกความสดใสชั้นชั้นสามแปดอยู่นั่นแหละทำไมถึงไม่เดินมาเร็วๆอะไร
ทานโทษนะฮะ หมูข้าวเฟือก
อ๋ออ่ะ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 ก็
ยังยัง
เอ้าเข้าเฟือกเอ้าไม่บอกเราไม่ดูไม่ออกเลย
ยังไม่
เอออ่ะอ่ะ
จะต้องให้ยกขึ้นมาให้ดูไหม
สวัสดีหน้าใสแต่เช้าเลยนะ
ข้างบน
อ๋อข้างบนนี่นะดีเจพุทธมาแล้วนะคะดีเจเช้าอ่ะ
อ่ามาแล้ว มาแล้วเหมือนกัน
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงกำลัง
มันไม่
มาแล
เปิดประตูเข้ามา
เดิน
้ว
มาแล้วเฮียสวัสดีครับ
หน่วย
เออสวัสดี
หน่วยหน้าจริงๆที่ต้องให้น้องมาเปิดเครื่องรอเนี่ย
ครับ
เออ
เออแหม
แหม
มาถึงก่อนวันเดียวเลยนะ
เป็นบุญเป็นคุณ
พูดเก่ง
อะไรเก
เอ่
ง
อ
แหม
อะไรอ่ะ
วันศุกร์กูอยู่คนเดียวเลย กูยังไม่พูดเลย
จริงเหรอ
เออ
ต่อไปพี่จะไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกแล้ว
โอเค
ทำไม
พี่
เนาะ
อ่ะ
ชาว
ฮะ
อ่ะก็มีเราอยู่ไงเราสองคนอยู่ไง
อ่า
คุณก็ต้องมาให้ไวกว่านี้เดินให้มันคล่องแคล่วกว่านี้
ต้องขออภัยคุณผู้ฟังด้วยนะฮะ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการไม่ให้เป็นภาระของทุกคน
เออ
พรุ่งนี้ขออนุญาตไม่มาแล้วกันฮะ
อ้าวลาเลยเหรอ
อ๋ออ่าง่าย
โอ้ยังไม่ทันเริ่มรายการเลยครับ
เป็นง่ายๆอย่างนี้เลย
เออ
เป็นง่ายๆเลย
ล้างเนี่ยยังไม่เริ่มเลย
เออไป
นะครับ
ไปทางลาสดออกอากาศซะแล้ว
โหเหงาอีกแล้วเรา
พรุ่งนี้คุณไปไหน
พรุ่งนี้ต้องพาลูกชายไปฉีดวัคซีนครับ
อ๋อจัดเสร็จค่อยไปฉีดก็ได้
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ
เด็กชายพิศราพงศ์
เออเนี่ยให้ลูกมานั่งรอเนี่ยสมิติเวชใกล้ๆเออ
ยังไง ให้ให้มานั่งรอตรงนี้ไหม อืมเดี๋ยวเรา
ให้น้องจุ๋ยมาอุ้มรอตรงนี้ก็ได้น่ารัก
เดี๋ยวลงหิวนม
นะอืม
อืม
ครับ
นะครับผม
วันศุกร์พี่เชาแจกอั่งเปาทำไมอ่ะหรอจริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอพี่ชาวทำไมผมไม่เห็นได้เลยอ่างเปาอ่ะซองผมอยู่ไหนอ่ะทำไมเอาเก็บไว้ให้ผมดีตรุษจีนนะผมคนไทยเชื้อสายจีนทำไมพี่ไม่เก็บไว้ให้ผมอ่ะ
ใช่ครับแจกเปล่าเอ้าคุณไม่มาเลยตรุษจีนแล้ว ผมดีใจคุณด้วยครับเมื่อคืนแมนยูชนะ
อะไร เฮ้ยพี่เปลี่ยนเรื่องเร็วมากเลยอ่ะโอ้โหอะไรมางงมาก
คุณไม่
เอ๊ะ
เลย
มา
ทำไมวันศุกร์ฉันไม่ได้มาเหรอวะ
อ๋อใช่ครับฉันแจกอั่งเปาเคเบิลกับน้องดาว
อ๋อฉันเตรียมจับโจจ้าตอนนั้นฉันไม่ได้อั่งเปาจากชาวชาวจ้า
เดี๋ยวชั่วโมงหน้ามีสัมภาษณ์นักแสดงพระเอกนะจาก
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ยมีแขกเหรอ
ละครเรื่องที่สุดของหัวใจนะ
วันนี้มีสัมภาษณ์
โอ
ฮะ
พระเอกสุด
้ ใครมา
นางเอกพระเอกเลยที่เล่นกับแพทริเซียตอนนี้เนี่ย
ครับ
เป็นกระแสดีมากๆศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ
อ่ะมีสัมภาษณ์เหรอฮะ
ทางช่องสามเดี๋ยวมีสัมภาษณ์พระเอกด้วยเดี๋ยวพุทธอยู่ต่อด้วยนะ
แหม ไม่น่ามาชั่วโมงแรกเลยนะฮะน่าจะมาในช่วงแขกรับเชิญไปเลย
อะไรฮะ ไม่เดี๋ยวคุณช่วยกันสัมภาษณ์แล้วกัน
อ๋อช่วยกันสัมภาษณ์เนาะโอเค
นะครับผมตรงนี้
ช่วยสัมภาษณ์หน่อย
ครับ
นะฮะวันนี้พระเอกมาเลยนะครับ
ครับ
มาอยู่ต่อกับแฉ
ข่าวเช้า
ชาวพุทธตูมนะครับ
คุณมาดิวอะไรกันฮะเนี่ยแบบเนี้ย
ครับ
อะไรนะฮะ
คุณมาดิวอะไรรับอะไรไปออดี้อะไรของคุณ
ผมเด็กบ้านทางเดียวกัน ผมนะพระเอกล่าสุดเลยจากละครเรื่องที่สุดของหัวใจ
ใครอ่ะ
ตอนนี้โอ้โหเรตติ้งนี่กำลังดีวันดีคืน
โอ้ใช่
นะครับผมนะฮะหลายคนเล่นต้นหอมเล่นด้วย
ใช่
นะครับผมนะฮะมี
พี่ต้นหอมพี่บอยพิษณุก็เล่นเป็นแบบเป็นคู่กัน
นะฮะ พระเอกเราก็แน่นอนครับดีเจพุฒของเรานี่แหละฮะ
อืม
นะครับวันนี้มาเรียบร้อย
วันนี้ ได้สัมภาษณ์เขาเหรอ
เดี๋ยวสัมภาษณ์เขาครับ
พี่พุทธอย่าลืมสัมภาษณ์ดีเจพุทธนะ
อ่าในรายการนะ
ได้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 ช่วย
ใน
คุณดีเจ
กันนะ
รายการ
พุฒอย่าลืมคุณสัมภาษณ์คุณพุฒิชัยด้วย
ครับ
เออ
ผมชอบเขามากเขาเพิ่งมีลูกนะ
ยินดี ยินดีมากยินดีมาก
เขาเพิ่งมีลูกน้องพีเจแบบน่ารัก
เขาเป็นเป็นเขาเป็นผู้ชายน่ารักนะ
เขาน่ารักมากใน part ของการเป็นนักแสดงก็เลิศใน part ของการเป็นพ่อก็เลิศหล่อนนะควรเอาแบบเขาเป็นตัวอย่างไม่งั้นเราก็จะเป็นได้แค่ดีเจเท่านี้ไง
ถูก ใช่
เขาคือไอดอล
ถูก อ่า
แต่ผมจะไปเหมือนเขาทุกอย่างไว้ได้ไงดีเจพุทธ
ใช่ครับผม
ควรจะมีคนเดียว
คือเรื่องของเอ่อของคุณพุฒิชัยเนี่ยควรให้ผมกับมะตูมเป็นคนพูดดีกว่า
ครับ
คุณไม่ควรพูด
อืม
ครับ
ไม่ต้องเปิด
โอ้โห
เดี๋ยวนี้เขายึดใส่กำไรนะ
คุณใส่อะไรที่ข้อเท้าเขาเนี่ย
ไม่ใช่ข้อมือ
เออ
เสือกไอ้เฟือก
อ๋อ
เออนะครับผมตรงนี้ออกใส่เฟืออ่อนอยู่
เฟือกอ่อนเฟือกอ่อน
อ่ะเอางี้
เฟือกถักได้
ถึงช่วงเวลาที่เราต้องไปสัมภาษณ์ศิลปินดาราและในช่วงของแบบว่าถามก็ยินดีต้อนรับนะฮะหนึ่งในนักแสดงนำของละครเรื่องใหม่ล่าสุดนะฮะที่สุดของหัวใจ คุณพุทธพุฒิชัยเกษตรศิลป์สวัสดีครับ
สวัสดีน้องพุทธด้วยนะฮะ
สวัสดีฮะ
ผมต้องยกมือสวัสดีพวกคุณไหม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อะไรคุณ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ
ครับผม
อ่ะ
สวัสดีพี่เชา
สวัสดีน้องพุทธด้วยยินดีมาก
โอ้ยรถติดติดผมฟังพี่แทบทุกวันเลยนะครับพี่
ขอบสวัสดีฮะ
อ๋อพี่ก็ดูละครน้องตลอด
อ๋อนี่คนนี้ไม่ค่อยไม่มาจัดรายการ
อ่านแสดงว่าฟังจริง
ฟังจริง
ใช่ เดี๋ยวให้ดีเจพุทธสัมภาษณ์พี่พุทธหน่อยละกัน
ฮะ
โอเค
อ่า
ว่าแบบรู้สึกยังไงบ้างกับละครเรื่องนี้อ่ะพี่พุทธเราจัดการเลย
อ่ะสัมภาษณ์คุณพุทธนิดนึงนะครับนี่คือการมาทำงานที่ช่องสามแบบเต็มตัว
ครับ
อ่า
อ่าฮะ
เรื่องแรก
นะครับผู้จัดก็คือคุณหง
ละครออนไปสามตอนแล้วนะครับสำหรับที่สุดของหัวใจ
ฮะทางช่องสาม
ต้องบอก ต้องบอกว่าโอ้โหกระแสดีมากๆ
ครับผม
ต้องขอบคุณแฟนๆละครช่องสามเลยแล้วก็ขอบคุณที่ดูที่สุดของหัวใจกันเพราะว่าเปิดมาเรตติ้ง
ฮะ
สามจุดสี่
โอ้โห
เฮ้ยจริง
ใช่
ไม่ธรรมดาเรตติ้งสูงมาก
เรตติ้งสูงว่ะ
เออเรตติ้งสามจุดสี่
นะครับ
เลย
เพราะอะไรคุณคิดว่าเรตติ้งมันถึงสูง
ผมว่าก็น่าจะเป็นเพราะ
เพราะเป็นช่วงแบบ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ป่ะ
เพราะนักแสดงแหละครับ
นี
อ๋อไม่เกี่ยวกับวันนะ
่อ่านะนักแสดงคนไหนเป็นพิเศษไหมที่คุณมองว่าแบบ
ก็คงจะต้องเป็น
อันนี้คุณเป็นดีเจพุทธหรือคุณเป็นพุทธพุฒิชัย
น้อง เป็นเป็นดีเจ
คุณเป็นพระเอกเลยดีเจอยู่ตอนนี้
เป็นดีเจ
อ่าดีเจ
อ๋อไม่เจ
ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคุณพุทธพุฒิชัยแหละครับเพราะว่าเขามาเล่นละครช่องสาม
ฮะ
อ่ะงั้นไปถามความรู้สึกคุณพุทธคุณพุทธครับพี่ดีเจพุทธเขาบอกว่าเป็นเพราะคุณทำให้เรตติ้งขึ้นคุณรู้สึก
อ๋อ อันนี้เรื่องจริงไหมครับพุทธ
คุณคิดว่าเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
เออก็ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังนะครับแต่ว่าละครมันดีอยู่แล้วเลย
คุณพระเอก
อ๋อ โอเค
พระเอก
นะครับเสียงทุ้มขึ้น
พอพอเดี๋ยวคนเขาหมั่นไส้
เออ
อ่าฮะ
เขาเป็นคนตอแหลเหมือนกันนะ
อืม
นะครับผม
เขาเล่นไปเล่นมาสองคนอยู่คนเดียว
อ่านะครับ
อ่ะถามพี่พุทธต่อเลยละกัน
ครับ
มันเกี่ยวกับอะไรเรื่องเนี้ย
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักของเอ่อพระเอกนางเอก แล้วก็เป็นความรักสามเศร้าเรา
อืม
อืม
สี่คนนะฮะ ก็จะมีเอ่อพุทธแพทริเซีย
ฮะ
มีบอลกัมมัน แล้วก็มีแพรพิชาภา
อืม ครับ
อันนี้เป็น part ของของความรักที่จะที่จะได้พัวพันกัน แล้วก็มี part เรื่องของครอบครัวทางฝั่งของนางเอกด้วย มีเรื่องของการดิวธุรกิจครอบครัว มีการแย่งชิงมรดกมรดกกันอะไรอย่างเงี้ย
อ
อืม
นะฮะคือละครเรื่องนี้เป็นละครที่มีครบทุกรสชาติ
ื ม อืม
มีโรแมนติก
อ่า
มี comedy นะครับ
ครับ
มีดราม่าเชือดเฉือน
อ่าฮะ
เข้มข้น
ครับผม
คือมีให้ได้ดูแบบครบทุกรสชาติเลย
ครบรถ
ครบรสแล้ว
นะฮะ
เรื่องนี้แสงภาพอะไรอย่างเงี้ย โอ้สวยงามมาก
ใช่เราดู production เขาดู feel เหมือนเกาหลีอะ
ถูกต้อง
อ๋อ
แล้วพี่พุฒในบทรับบทเป็นคุณเกื้อกูลมะ
คือเกื้อคุณ
ออกเกื้อคุณ
ก็คุณ
ครับ
เกื้อคุณเนี่ย character เนี่ยมันท้าทายแล้วมันแตกต่างจากแบบบทผ่านๆมาของพี่พุฒยังไงบ้างอะ
คือเรื่องนี้ก็เป็นเกื้อคุณเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นผู้ชายน่ารัก รักเดียวใจเดียวนะครับ
อ่า ครับ
ก็คือมีแฟน
ยากไหมยากเลยสิ
ยากนะ
ในการทำเวิร์กช็อป
การเล่นเป็นคนดียากมากนะ
อืม เอามันมันน่าจะมาจากตัวตนคุณนะ
มาจากตัวตนด้วยแต่ว่าก็มันต้องมีบางบางอันมันต้องเพิ่มเข้าไปอีก
ความร้ายเหรอ
เพราะว่าตัวละครไม่ใช่ความร้าย คือเกื้อคุณเอ่อเกื้อคุณเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นคนดีมาก
อ่า
เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว มี
อ่าอ่ะก็ตรงไง
ทุ่ม ก็ตรง
อ่าฮะ
ทุ่มเททุกอย่าง
อย่าเน้นตรงนี้เดี๋ยวมันดูไม่ตรง
ให้กับแฟน เอ่อทุ่มเททุกอย่างให้กับแฟนเอ่อแต่ด้วยความที่เขาเป็นบางทีเป็นคนดีเกินไปก็ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเขาเองเหมือน
อ่า
อื
กันเพราะว่า
โอเค
ม
คือเขามีแฟนคนแรกเนี่ยก็คือแพรพิชาภา
อ่า
ที่โอ้โหรักมากแล้วก็กำลังจะแต่งงานกัน ปรากฏว่าเอ่อเขาก็ทิ้งเราแล้วก็ไปแต่งงานกับคุณบอลซึ่งคุณบอลเนี่ยก็เป็นน้องชายของ
ครับ
แพทริเซีย
แพทริเซีย แต่ว่าเป็นน้องคนละแม่
อ๋
อ๋
คือแต่ง
อ
ออ่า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 
แล้วก็ไปอยู่บ้านเดียวกัน
อ่า
กับคุณแพทริเซียนะฮะก็หลังจากนั้นเขาก็แปดปีเขาก็ไม่มีความรักเลยจนได้มาเจอกับแพทริเซียในเรื่องก็คือ
อ่า อืม
รับบทเป็นดรแอนจางเป็นคุณอันก็เลยได้ได้กลับมาแบบเริ่มต้นรักครั้งใหม่ มันก็เลยกลายเป็นว่าเออพอได้รักกับนางเอกปุ๊บนะฮะแล้วก็แพรเนี่ยนะฮะในเรื่องเขารับบทเป็นพิมพ์เขาก็เริ่มมีปัญหากับกับสามีเขา
อืม อ่า
นะฮะ
เขาก็เลยจะอยากได้เรา
เขาก็เลยแบบอยากจะกลับมาหาเราเพราะเขารู้สึกว่าเขาพลาดมากที่วันนั้นเขาตัดสินใจไม่เลือกเรา
อืม อ๋
แต่กลับ
แสดงว่า
อ
มาตอนนี้ก็ไม่ได้แล้ว
บอลบอลรวยเลยใน
บอลรวยบอลรวยกว่าเรา
อ่า อ่าอ่า
ในเรื่องคือบอลรวยกันเหรอพูดง่าย
อ่า แต่เจ้าชู้
พูดง่ายคือเปิดเรื่องมาก็คือเราอะโดนญาตินางเอกอะ
โดนเท
อืม
แย่งแฟนไปหรือแย่งคู่หมั่นไปเล
ใช
โอเ
ย
่
ค
เปิดเรื่องมาดราม่าเลย
ครับ
อะไรแบบนี้แล้วก็พอทำงานกับแพทริเซียนี่เป็นเรื่องแรกป่ะพี่พุฒ
นะครับ
เรื่องแรกเลย
เป็นไงบ้างร่วมงานกับน้อง
น้องน่ารักมาก
เจ้าสาวป้ายแดง
อืม
น้องทำงานเก่งมาก
อืม
จริงๆแล้วคือแพทริเซียนี่คือเล่นดราม่าเก่งมากนะ
อ่าอ่าอ่า
ในใน part ที่เล่นดราม่ากับน้องก็คือรู้สึกว่าการที่เราเล่นดราม่าแล้วก การที่เราจะไปถึงซีนซีนนั้นได้เนี่ยคือคู่แสดง
อ่า
ต้องส่งให้ดีด้วยรับส่งกันดีด้วย
พลังต้องมา
พลังต้องมา
นะครับ
แล้วซีนกุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรเงี้ยน้องก็ทำได้ได้ดีมากๆด้วย
อืม ครับผม
คือถ้าเกิดว่าเราเล่นกันแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ sync กันอะไรเงี้ยมัน moment ความเป็นเคมีหรือว่าความน่ารักอะไรเงี้ย
อืมอืม อ่า
มันจะไม่เกิดขึ้นจริง
อันนี้สำคัญนะ
อันนี้สำคัญ
มันเป็นเสน่ห์ของละครด้วย
ซึ่งพอตอนเล่นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดมันเกิดมีเคมีมันเกิดมี moment ซึ่งก็บอกเราเหมือนกันว่าเฮ้ยตัวละคร
อ่า อ่าฮะ
เกื้อกับกับอันเนี่ยพอมันเล่นแล้วมันแบบเฮ้ยมันมันดูมีความแบบมันมีความน่ารักมันมีความแบบอยากจะ
มันเข้ากัน มีความสมจริง
มีความจะอยากจะจิ้น
อ่
อะไรอย่างเงี้
อ๋อ
า
ย
ตรงนี้ซึ่ง
อ่ะ
ครับ
character นะครับของน้องพุฒในเรื่องนี้เนี่ย แตกต่างจากเรื่องอื่นๆที่ผ่านมาของเราเนี่ย มันมี character ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมสำหรับเรื่องนี้
คือถ้าเอาเรื่องก่อนอันนี้เพิ่งจบไปก็คือดงดอกไม้นี่คือเล่นร้ายมาก
อ่าฮะ ครับ
อันนี้ก็คือแตกต่างเลย
อืม
นะครับ แล้วก็กลับมาเล่นเรื่องที่สุดของหัวใจนี่ก็จะกลับมาเป็นคนดีอีกอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ครับ
อืม
ดงดอกไม้นี่คือทางช่อง
ช่องวัน
ช่องวันปกติจะเห็นหน้าพุฒเนี่ย
ครับ
จี เอ็ม ยี่สิบห้า
ครับ
ช่องวัน
ต้องวัน
ครับ
ครั้งนี้มาได้เริ่มเริ่มกับช่องสาม
ช่องสาม
อ่าฮะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างมาได้ยังไง
ร้อนเงิน
คือคือจริงๆอ่ะผมกับช่องสามอ่ะเคยเอ่อทำงานด้วยกันมาก่อนแล้วในตอนนั้นคือ
พาพิธีกรมา
ไม่ใช่ part พิธีกร part การเป็นนักแสดงนี่แหละแต่ว่าตอนนั้นเป็นซีรีส์จุดนัดพบ
อืม ครับ
เออ
อ๋อโอเค
ที่เราไปเล่นตอน
อ่า
อ่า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 
นั้นอ่ะเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นละครเลย
อ่า
เล่นกับเอ่อพี่ตู่ปิยวดีมาลีนนท์อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เล่นตอนนั้นมีเล่นรับเชิญด้วยนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว
อ่า
double ของคุณบอยปกรณ์
อ่า
อ๋อ
ในตอนนั้น
โอเค แต่ตอนนั้นคือพุฒก็ยังใหม่ในวงอ่าในในการละคร
เออ ใหม่มาก
วงการละคร
ยังไม่ได้เข้ามา
ในวงการ
อ่า
แบบเต็มตัว
ยังแบบเด็กน้อย
ครับ
อ่าอ่ากระตอก
อืม
อ่า
กระแตะ
เริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นมา
กระต๊อกกระแตะ นั่นเริ่มต้น
ครับผม
อ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็
เฮ้ยตอนนั้นพี่พุทธหล่อมาก
แยกย้ายกันไป
พี่พุทธหล่อมาก
อ่า
แล้ว
อ่ะ
นะครับ
ก็ได้กลับมานี่นะครับ กับช่องสามเต็มตัวกับที่สุดของหัวใจ
อ่า นะครับผมนะฮะใครเป็นคนชักชวนเข้ามาเรื่องนี้
ครับ เรื่องนี้ก็ก็ผู้จัดครับพี่หง
ผู้จัด อืม
พี่หงพี่อุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ
ก็ชักชวนกันเข้ามา แล้วก็ผู้ใหญ่ทางช่องสามก็ก็แบบว่าไฟเขียวแล้วก็ให้เราได้เล่นเรื่องนี้เต็มๆเรื่องแรก
อืม ครับผม
ครับผม
อืม
นะฮะเปิด
เขาซื้อโฆษณาหรือเปล่ายาวมากโปรโมทเรื่องนี้
อ่า
<laughs>
ซื้อไม่ไม่รู้ที่รู้คือมันคือ
นะ
อยากโปรโมท
ผล มันคือผลงานของหนึ่งในดีเจของเราและครอบครัว A-Time เรา support กันทุกผลงานอยู่แล้วค่ะ
ถูกต้อง
ครับ
นะครับผม
พี่พุทธทำอะไรเราต้อง support ทุกผลงาน
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตอนนี้หลาย
ใช่
ๆ คนก็บอกว่าเฮ้ยสนุก
อ่า
อืม
น่ารัก
อ่า
น่าติดตามนะครับ
อืม
ซึ่งก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ on ไปแล้วสามตอนนะครับสามารถแบบไปไปดูย้อนหลังได้
feedback เป็นไงสามตอน
ดีเกินดีเกินที่ตัวเองหวังเอาไว้
เดือนคาด
หรอ
มาก ๆ เลย
อืม
ทำไมเราไม่หวังอ่ะเราก็หวังเลยสิ
อะไรนะ
เราก็ต้องหวังส
เราก็หวังแหละ
ิ
แต่หมายถึงว่าเราก็ไม่รู้ว่าแบบ จะจะถูกใจคนดูไหม
ใช่เพราะช่วงหลังๆนี้ละครคือหวังไปปุ๊บแล้วมันมายากนะ
มันต้อง
ถูก
อืม
นะครับ
แล้วปรากฏว่า เฮ้ยเรตติ้งเปิดมา สามจุดสี่นี่ก็แบบ
เยอะมาก
เออเยอะมาก
โอ้โหกรี๊ดมากเลยอ่ะ
อ่าฮะ
เออแล้ว
นะครับผม
แล้วก็ในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีคนแบบแชร์
อืม
มีคนพูดถึงเยอะ มีคนบอกว่าอุ้ยตอนแรกนี่ไม่คาดคิดว่าแบบละครจะจะดีจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อ่า ครับ
ก็อยากให้ให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ
ฮะ
มันก็จะมีอะไรที่ให้ได้ติดตามกันแบบอีกเยอะมากเลย
เรื่องนี้เวิร์กช็อปหนักไหมฮะพุทธครับ
เรื่องนี้ก็เวิร์กช็อปกัน พอสมควรครับพี่ชาว
อ่าฮะ
ด้วยความที่นักแสดงก็ไม่ ผมยังไม่เคยร่วมงานกับใครเลยอะไรอย่างเงี้ยครับคือการเวิร์กช็อปการได้
อืม
read through บทมันก็เป็นการได้แบบละลายพฤติกรรม
อ่า
การทำงานร่วมกันมัน
เพราะว่านักแสดงท่านอื่นๆก็อาจจะแบบเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานเขาด้วย
ถูกต้องกับน้องแพทนี่คือหลักๆ
อ่า
คือเราเข้ากับแพทเข้ากับเอ่อแพรเข้ากับบอลอะไรเงี้ยคือยังไม่เคยเจอกันเลยแล้วคือการได้มาเวิร์กช็อปกันก่อนมันเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรมแล้วพอเวลาวันที่เราถ่ายทำกันจริงๆเนี่ยมันก็จะได้ลดความเกรงลดความไม่เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยของการเจอกันในครั้งแรกลงไปได้เยอะมาก
อ่า อ่า ครับ อืม อ่าฮะ อ่าผม
ครับ
บรรยากาศในกองถ่ายเจอคุณต้นหอมแล้วเขาว่าไงบ้าง
โอ้โหสนุกสนานมากคือเมื่อไหร่ที่มีเข้าซีนกับพี่ต้นหอมกับพี่บอย
ฮะฮะ อืม
ก็คือต้องมีสมาธิมาก
ต้องขำกันแน่
หลุดขำประจำ
หลุดหลายเทคแน่นอน
เกินเกินสามสี่เทค
ต้องมีขำมีฮา
บางซีนนี่โอ้คุณแพทนี่คือแบบหนักเลยนะคือหันไปปุ๊บนี่คือยืนกัด
อ่าฮะ
ยืนกัดฟันอะ
<laughs> บางทีเราต้องหันหลังให้กล้องอ่ะ
แล้วพอมันเริ่มพอมีคนหนึ่งเริ่มขำปุ๊บคือ พังทั้งซีน
อื
เป็นลูกโซ่ไป
พังทั้งเซต
ม
โอเค
อืม
นะครับ
นะฮะอ่ะติดตามได้ละกันนะสำหรับละครที่สุดของหัวใจเดี๋ยวให้พระเอกของเราฝากอีกครั้งหนึ่ง
ครับพี่พุทธครับ
ครับก็ฝากละครที่สุดของหัวใจนะครับคือละครเรื่องนี้ก็ทุกตัวละครก็จะมีความเป็นที่สุดของหัวใจของแต่ละคนนะครับถ้าอย่าง
อ่า
part ของคุณเกื้อคุณเนี่ยนะครับที่พุทธเล่นเนี่ยที่สุดของหัวใจของเขาก็คือความรักที่เขามีให้กับนางเอกความรักที่เขามีให้กับครอบครัวนะฮะส่วนที่สุดของหัวใจของนางเอกของเขาก็จะเป็นที่สุดของหัวใจของเขาก็คือเรื่องของครอบครัว
ฮะ ครับ
เรื่องของการที่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองกับปู่ของเขาที่ปู่เขาก็จะมีความเชื่อที่ว่าผู้ชายจะต้องเก่งกว่าผู้หญิงแล้วก็จะมีการกดขี่ผู้หญิงในบ้านตัวเองอะไรเงี้ยตลอดนะครับเพราะว่าที่สุดของหัวใจของเขาก็คือครอบครัว
อ่า อ่าฮะ ครับผม
ทุกตัวละครมีที่สุดของหัวใจของตัวเองนะครับละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องที่จะช่วยผ่อนคลายให้กับทุกคนนะครับทุกศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับสามารถติดตามชมได้นะครับตอนนี้ออนไปสามตอนแล้ว
ครับผม
ว้าว
ฮะ
นะฮะพรุ่งนี้
ครับ
อี พี สี่ นะครับเข้มข้นสนุกสนานขึ้นนะฮะสองทุ่มยี่สิบนะครับทาง
ครับผม นะฮะ
ช่องสามนะครับหรือว่าใครที่จะดูทางแอปพลิเคชันนะครับของสาม plus ก็สามารถดูได้ด้วยเช่นกัน
ครับผมนะฮะดูช่องสามกดสามสามดูบนมือถือกดสาม
ครับ
plus
ใช่ครับ
นะครับมีคุณผู้ชมถามมาว่า
ว่า
เรื่องนี้เนี่ยต้นหอมกับคุณบอยพิษณุเขาได้กันไหมฮะตอนท้าย
อุ๊ยอันนี้คุณต้องติดตามเลยนะ
เออรอดูบ้างเหอะจะมาหลอกถามอะไรเยอะ
คือจะบอกว่าเขาเล่นกันได้ แซ่บมาก
คู่นี้
เออ
ไม่จะมานัวกันแบบขำๆนะ
อ่า
อ่า
นัวกันแบบว่าอุ๊ย
<laughs> ไม่ยอมกันอ่ะ
พระนางขอไทยใหม่ได้ไหมอะ
เอออ่ะ
รู้สึกแพ้คู่นี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> โอเคอ่าติดตามได้วันนี้ขอบคุณน้องพุทธด้วย
ครับ
นะครับผม
ขอบคุณคุณมากด้วยนะฮ
นะขอบคุณน้องพุทธด้วยนะ
ขอบ
ะ
ฮะ
คุณนะครับพี่เชาครับ
ที่สุดของหัวใจติดตาม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ได้ทาง
ค่ะ
ครับ
ช่องสามศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ
ฝากไว้ด้วยกับคุณพุทธพุทธิชั
ครับผม
เอ
ขอบคุณคร
ย
อวันนี้เป็นัแขกรับเชิญในรายการเรา
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวดีเจพุทธส่งแขกดีเจพุทธ
ครับผม
นะฮะ
ส่งเลย
บ๊ายบายนะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อคุณส่งง่ายเนาะนะฮะเอาแค่นี้เลย
ใช่ครับผมอ้าวกลับแล้ว
ไปไหนอ่ะ อะไรอ่ะ
แขกรับเชิญหมดแล้วไง
นางลงพรุ่งนี้พี่พุทธขออนุญาตลานะครับ
บอกว่า
ลาไปอีกแล้วลาบ่อยๆ ลาทุกวีคลาไม่รู้ลาไปไหน แต่ว่าขอลา
ช่วงนี้ขาเจ็บด้วยขาเจ็บด้วย
ใช่
ลาไปรอดูละครที่สุดของหัวใจเรื่องนี้ให้สิบดาวเลย
นี่
อ่า